เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผมก็ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปขุดชั้นล่างกันต่อนะชั้น2กันต่อนะ โอเคผมก็ไป เทดินมาเรียบร้อยแล้วผมโอเคเดี๋ยวเราจะเอารถเข้าไปในซอยนี้แล้วกันเนาะไปท้าทายผมไปท้าทายอีก มันติดอะไรเนี่ยทำไมมันวิ่งไม่ไปวะเดี๋ยวเอาใหม่โยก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 ใหม่โยกใหม่ เราจะไปทางนี้เลยแล้วกันนะผมไปมันติดอะไรเนี่ยมันติดอะไรผมอยากรู้มันติดอะไร โอ้ยมันติดบ้าบออะไรเนี่ยฮะไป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  อ๋อมันจะแคบตรงนี้ผม <laughs> ทางมันจะแคบตรงนี้แล้วเราก็ท้าทายนิดนึงครับผมเราท้าทายนิดนึงนะ แมบแมบ ไปไปอย่าตกนะอย่าตกนะอย่าตกนะ <laughs> อย่าตกนะพี่อย่าตกนะ ทางท้าทายผม <laughs> ท้าทายนิดนึงครับผมท้าทายนิดนึงนะ แหมโอเคไปได้ครับผมไปได้นะไปได้ อย่าตกก็พอครับนี่ <laughs> ไปได้นะเฮ้ยมันดีอย่างนี้นะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะขุด ชั้น2กันต่อนะเป็นภารกิจ จริงๆนะผมเราจะมาขุดฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะผมนู่นเส้นสีเหลืองๆนะผมไปเดี๋ยวเราลุยเลยผม คลิปที่แล้วผมไม่ได้ขุดทำภารกิจนะผมขุด ทดสอบรถเฉยๆนะครับผม ไป เรามาลองทดสอบรถกันอีกรอบผมโอ้โหนู่นจอดอยู่นู้นเลย <laughs> โอเคครับผมเราจะขุดตรงนี้แล้วกันนะผมตักใส่ดัมไปเลยนะครับ ตักใส่ดัมไปกันโลดครับผมเดิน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 ดึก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 เดิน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 โอเคผมแม่โอเค ชื่อโอเคมา งับมาผมงับมาโอเค ลุยผมลุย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  ว้าเอ้าตูดติดอีกอะไรวะเนี่ย ตูดติดอีกโอ้โหอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ตูดติดอีก ก็ประมาณนี้แหละ ก็เดี๋ยวจะเอารถถอยมาตรงนี้เลยแล้วกันนะผมก็ ที่จริงนี่ต้องเอารถถอยลงจะดีมากครับผม <laughs> รถถอยลงจะดีมากครับแหม โอเค เดี๋ยวเราต้องตั้งลำให้มันตรงๆก่อนวะ นั่นจะได้นะครับ เนี่ยโอ้โหเกือบชนดิน <laughs> หน้าเกือบชนดินนะปื๊ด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 เดินเบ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 ิน เดี๋ยวผมถอยใหม่ก่อนตั้งลำใหม่ก่อนนะโอ้มันต้องถอยลงอ่ะมันต้องถอยหลังลงนะครับถอยหลังลงจะพอดีมากนะครับ โอเคโอเคเดี๋ยวรอบต่อไปค่อยถอยลงนะ ว้าโอเคโอเคว้ามาเวียนต่อครับผม นะครับผมอันนี้เป็นภารกิจนะอันนี้เป็นภารกิจครับผมปึ๊บผม โอเคภารกิจโอ้ไม่ถึงไม่ถึงอ้าว โอเคอย่าติดนะตูดนะอย่าติดนะอย่าติดนะอย่าติดนะโอเคตูดไม่ติดครับผม ตูดไม่ติดแต่ว่าเทไม่ถึง <laughs> ถึงอยู่ถึงอยู่โอเคได้อยู่ได้อยู่โอเค โอเคได้อยู่ครับผม ชื่อชั้นสองผมขุดชั้นสองนะครับขุดชั้นสองนะเนี่ยขุดชั้นสองนะครับนี่ ขุดลงชั้นสองนะครับแมบโอ้ยเดี๋ยว โอ้โห ยาวไปครับผมยาวไปนะครับ ขุดลึกมากๆนะทุกคนนะลึกลึกจริงๆนะลึกลึกมากๆเลยนะครับอันนี้ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะผมกลัวจะได้2คลิปอยู่นี่ <laughs> ผมกลัวจะได้2คลิปอยู่นี่ถ้าตักใส่ดำนะ ครับผมถ้าตักใส่ดำนะ ชื่อเดี๋ยวเราไปเทด้านบนกันดีกว่านะไปเทด้านบนนะครับผมไปเทใกล้ครับผมเทปากบ่อนะครับเทเอาขึ้นไปเทด้านบนเฉยๆนะครับ ชื่อโอเคว้าโอเค ยาวไปครับลุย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  เดี๋ยวมีงานต้องทำงานนะผมมีงานต้องทำงานนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีมีงานไม่ทำงานนะครับผมมีงานต้องทำงานนะผม นะครับป๊าบโอเคนะผมเดี๋ยวถ้าไม่มีงานเดี๋ยว จะเลี้ยงจะอะไรล่ะจะร้องขอจะร้องขอจะร้องขอร้องหาผม มีงานต้องรีบทำครับผม โอเคนะครับผมปึ๊บโอเคเต็มเรียบร้อยครับผมมาเดี๋ยวเรา standby ไว้รอครับผม ก็ไปวุ้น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 ดูที่ว่ามันจะขึ้นไหวไหม วุ้นวุ้นโอ้โหสบายครับผมโอ้สบายจริงๆ <laughs> โอ้สบายมากครับเดี๋ยวเราจะไปเท ไปถมตรงนั้นแล้วกันเนาะนั่นน่ะไอ้ตรงที่มันหลุมๆอ่ะ ครับผม ตรงที่เราวิ่งมาเมื่อกี้นะผม โอเคถอยมาถอยมาถอยมาผมถอยมาถอยมาอีกมาอีกมาอีกพอโอเคดำเลย โอเค นี่ผมดำครับผม ไม่โอเคนะผม ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยเอาถอยไม่ได้เดินหน้าเดินหน้า เดินหน้าได้เปล่า มันน่าจะเดินได้นะเพราะว่ามันอีกนี้มันน่าจะเดินได้โอ้ตีท้ายผมตีท้าย มีตีท้ายด้วยนะตีท้ายอู้ตีท้ายดิ อู้ ชิไปยังตีท้ายผมนี่พอแล้วพอแล้วเอาลงเอาลงเอาลง <laughs> มีตีท้ายด้วยนะมีตีท้ายด้วยนะ ผมว่าจะถอยหลังลงอ่ะ มันไม่มีที่กลับรถหรอไปกลับด้านล่างเลยแล้วกันเนาะ ด้านล่างมันยังด้านล่างยังกว้างกว่าด้านบนเลยนะครับ โอ้ยแวว แวบเย้ยเราทำแบบนี้เราจะกลับรถยังไงเนี่ยโอ้โห บุนบุนบุนขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนขึ้นได้หรือเปล่า ขึ้นได้ไหมนี่ขึ้นได้ไหมนี่โอ้โหมันขับเคลื่อนล้อหน้าเหรอวะรถคันนี้ ดูล้อหน้ามันฟรีดิทุกคน โอ้ โหอ๋อมันขับทั้งหมดเลยนี่วะ อ๋อทั้งล้อหน้าทั้งล้อหลังเลยนี่วะเนี่ย โอ้ถือว่าดีนะถือว่าค่อนข้างดีนะ โอ้รถแต่ว่ารถไปไม่ไหวว่ะ นะครับแต่ว่ารถไปไม่ไหวโอเคเรามาตั้งลำตรงนี้แล้วโอ้ โอเคน่าจะไหวผมน่าจะไหว อย่าดับนะอย่าดับนะโอเคแล้วก็ถอยไป ถอยไปใส่ดินครับผมถอยไปใส่ดินนะครับ โอเคถอยไปถอยไปเราอาจได้กี่นาทีแล้วนี่6 นาทีแล้วชิบหายแล้วทุกคนจะไม่เสร็จเอานะเนี่ย <laughs> มันจะไม่เสร็จเอานะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะตักขายเลยแล้วกันนะผมก็เอาพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคปล่อยมันหักไปเลยแล้วกันนะผม โอเคผมจะตักขายเลยนะผม ผมอยากเอารถจอดไว้ตรงนี้มากเลยครับจะได้แบบว่ารวดเร็วนะครับ เดี๋ยวถอยมาตรงนี้หน่อยแล้วกันนะถอยมาตรงนี้หน่อยแล้วกันจะได้รวดเร็วว่องไวนะผม จะได้แบบไวๆหน่อยแล้วกันเนาะ ไม่ยำยำอ่ะนะผมไม่ยำยำนะ <laughs> เอาแบบไวๆนะผมไวๆนะ แวบโอเคถอยวุนบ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 ุนโอ้โห ตั้งลำใหม่ผมตั้งลำใหม่โอ้เราฝึกขับรถพ่วงเลยนะ <laughs> ฝึกขับรถพ่วงเลยนะครับ วืนวืนวืนโอเควืนวืนโอเค โอเคพอครับผมพอโอเคน่าจะถึงอยู่นะ โอเค ประมาณนี้ผมได้โอเคโอเคเลย โอเคผมจะตักขายเลยแล้วกันนะผมก็เป็นภารกิจเนาะนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ทันเวลานะครับ ชื่อโอเคนะผม ชื่อจำแม่โอเคครับยาวไปครับไม่โอเค ยาวไปครับผมยาวไปเลยนะครับปึ๊บตึม อู้มันลึกขุดลึกจริงๆนะครับขุดลึกมากนะผมขุดลึกมากนะ ขุดลึกจริงๆชื่อเนี่ยขุดลึกมากนะผมเนี่ยโอ้โหมันสุดยอดมากเลยครับ ขุดลงชั้น2เนี่ยโอ้โห <laughs> ขุดแม่งโคตรลึกนะครับ มันจะทำกี่ชั้นนี่ชั้นใต้ดินเนี่ยทำกี่ชั้นเนี่ย ชื่อผม บูมผมก็สุดแล้วนะผมบูมผมสุดได้แค่นี้นะบูมผมสุดได้แค่นี้นะ โอ้โห โอ้โหลึกจริงครับผมลึกจริงลึกจังนะครับ โอเคเรื่อยๆครับผมเรื่อยๆนะครับผม ปึ๊บโอเค โอ้ยเอาแบบไวๆนะผมเอาแบบไวๆเลยแล้วกันเนาะ แต่อันนี้ก็ไวแล้วนะแต่นี้ก็ไวแล้วนะ โอเคโอเค โอ้ยกขึ้นยกขึ้นอย่าให้ดินหกนะอย่าให้ดินหกนะ <laughs> ครับผม ก็อย่าให้ดินหกนะผมขุดไปให้หมดว่าผมขุดไปให้หมดนะดินก็ไม่แข็งสักเท่าไหร่นะผมดินไม่แข็งสักเท่าไหร่นะครับ โอเคผมไปเรื่อยๆผมไปเรื่อยๆนะ ผม ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับเอ้ยชน โอเคนะผมก็ขายไปผมขายไปนะครับผม ยาวไปผมยาวไปเลยนะครับยาวไปเลยแฟบตึมบ่มบ่มบ่ม จวดโอเคจะเสร็จแล้วผมงานจะเสร็จแล้วผมเอาให้เสร็จไปเลยนะครับ เอาให้เสร็จไปเลยเอาให้เสร็จไปเลยวืด แวบโอเคเอาให้เสร็จไปเลย ว้าโอเคล่ำไปผมล่ำไปครับยาวไปครับยาวไป ครับผมยาวไปยาวไป ยาวไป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  จึ๊บ โอเคถอยครับผมโอ้ยเดี๋ยวอุ้ยกดผิดอุ้ยกดเดินผิด <laughs> ตกใจเลยเมื่อกี้ <laughs> โอ้บ่อยิ่งลึกอยู่นะครับแม่กดเดินผิดนะครับโอ้โห กดถอยเดินหน้าเฉย <laughs> โอ้ยก็คือตัวเดินตัวเดินอ่ะมันอยู่ด้านหน้าครับผมแล้วล้อนำอยู่ด้านหลังไง โอ้โหผมก็เลยกดตาม สถานการณ์เลยผมนะครับก็คือเราหันหน้าไปทางนี้ก็กดเดินหน้าไปทางนี้นะครับผม โอเคเสร็จเรียบร้อยผมภารกิจก็เป็นว่าเสร็จพิธีนะผมเอ้าไม่ ก็เดี๋ยวผมทดลองทดสอบเอารถขึ้นให้ดูครับผม ไปวู ไปผมไปครับปืน โอเคขึ้นไปแมวโอ้โห อย่างแรงครับผมอย่างแรงนะครับอย่างแรงเลย โอ้โหตรงนี้เป็นอะไรโรงพยาบาลเหรอเนี่ย โรงพยาบาลหรืออะไรเนี่ยกรรไกรไขผ้าไหมหรือเรือใบ โอเคผมรอได้กี่นาทีแล้ว10 นาทีแล้วโอเคผม ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะผมก็ น่าจะเป็นงาน ลาดปูนครับผมโอเคผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายทุกคนนะผมสวัสดีครับ